สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ หลีก็อยู่ที่งาน Sanrio Fair นะคะ ก็มีเตียงสวยๆนะคะ อยากให้เพื่อนได้ดูชอบมากเลย เป็นเตียง Hello Kitty ค่ะ เป็นเตียงแบบเจ้าหญิงนะคะ อยู่บนสวน สวนจำลองที่เขาทำขึ้นมา นี่ โอ้โห เห็นแล้วนี่น่าจะลงไปโดดขย้ำมาก แต่งด้วยดอกกุหลาบ น่ารักอ่ะ มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย โต๊ะเครื่องแป้ง มุ้งมิ้งอ่ะ แล้วก็มีเตียง อยากได้ไหมอย่างนี้ น่ารัก น่ารักสุดๆ มีหมอนด้วย หมอนนี่เสียบ เสียบมือเข้าไปได้ หมอนคิตตี้มีแก้มสีชมพู มีเป็ดด้วย ชอบอ่ะ เขาแต่งสวยมากเลย นี่ มีโคมไฟแต่งด้วยดอกไม้ ทำเป็นลายคิตตี้ เป็น idea แต่งว่าสวัสดีค่ะ สวยมากๆ